ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับแดดร่มลมตกในช่วงเช้าของวันนี้ก็พามาชม ไม้ประดับสวยๆนะครับ นี่ก็คือต้นเข้าพรรษาดอกสีเหลืองหรือหงเหินนะฮะนะฮะ วันนี้ก็โชคดีมากที่ เห็นทั้งลักษณะดอกลักษณะใบลักษณะลำต้นนะเป็นพืชตระกูล ขิงนะครับเนี่ย วันนี้ก็ มี เมล็ดหรือเม็ดให้ชมแล้วนะฮะเนี่ย ก็นี่อีกหนึ่งกระถางอยู่อยู่ในถุงดำนะ นี่อยู่ใน กระถางพลาสติกสี่เหลี่ยมนะสี่นิ้ว แล้วก็โชว์ดอก หงเหินนะนี่ ชื่อเพราะมากเลยอีกชื่อหนึ่งฮะหงเหิน หรือ ต้นเข้าพรรษาดอกสีเหลืองนั่นเองฮะ แล้วก็จะมีอยู่สามสีด้วยกันนะครับที่บ้านที่ยุบหายไปแล้วก็มีสีสีม่วงกับสีขาวนะฮะ น่าเสียดายมาก ปลูกเลี้ยงลงดินเนี่ยต้นเขา ลำต้นใหญ่ดอกใหญ่สวยงามนะแต่ว่า ยุบหายไปแล้วน่าเสียดายมากเดี๋ยวถ้า ฟื้นขึ้นมายังไงก็จะแบ่งปันให้ชมภาพความสวยงามอีกทีหนึ่งฮะ เนี่ยนี่ก็คือลักษณะดอกแล้วก็ตามด้วยลักษณะของเมล็ดของเขาเนี่ย ให้ความสุขสดชื่นเป็นพืชที่ชอบ อยู่บริเวณลักษณะร่มลำไรรับแสงแดดครึ่งวันนะฮะ การรดน้ำก็ หนึ่งถึงสอง วันครั้งครับผม ขยายพันธุ์โดยการแยกเง่าแยกกอแล้วก็นี่ครับ โดยการเพาะเมล็ดร่วงตรงไหนเกิดตรงนั้นนะ ในบ้านนี้ก็ มีอยู่หลายจุดด้วยกันนะ ก็อนุรักษ์ไว้ นี่ครับ ต้นเข้าพรรษาดอกสีเหลืองหรือ ต้นหงเหินนะครับผมนี่ สวยงามมากครับ ครับผมขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ